นี่คือวิดีโอที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาไปสัมผัสประสบการณ์การนอนบนรถไฟสุดหรู กับรถไฟตู้นอน SRT Express ชั้น 2 ปี 2025 ที่อัปเกรดใหม่หมดจดทั้งภายนอกและภายในเปลี่ยนภาพจำเดิมๆของรถไฟไทยไปอย่างสิ้นเชิง ขบวน SRT Express ชั้น 2 ปี 2025 ถูกออกแบบใหม่ให้ตอบโจทย์การเดินทางระยะไกลได้อย่างสะดวกสบายที่สุด ตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นไปบนขบวน คุณจะพบกับบรรยากาศที่อบอุ่นสะอาดสะอ้านพร้อมพนักงานต้อนรับที่คอยบริการด้วยรอยยิ้ม และความสุภาพที่ประทับใจ ไฮไลท์ของขบวนนี้อยู่ที่ ห้องโดยสารตู้นอนปรับอากาศชั้น 2 ที่ถูกออกแบบใหม่หมดโดยจัดวางเตียง2ชั้นซ้ายขวาพร้อมผ้าม่านส่วนตัวสำหรับแต่ละเตียง เพื่อความเป็นส่วนตัวขณะพักผ่อน พื้นที่วางสัมภาระก็ถูกออกแบบให้กว้างขวางกว่ารุ่นก่อน สามารถวางกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้สบายๆ เตียงนอนถูกปรับปรุงด้วยฟูกนุ่มระดับโรงแรม พร้อมผ้าปูสะอาดใหม่ทุกเที่ยวหมอนหนุนใบใหญ่และผ้าห่มหนานุ่ม ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังนอนในโรงแรมเคลื่อนที่ แถมยังมีระบบปรับอากาศแบบแยกส่วน ทำให้คุณสามารถปรับอุณหภูมิที่เตียงของตัวเองได้โดยไม่รบกวนผู้อื่น ทุกช่องมีปลั๊กไฟ USB ให้ชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ตลอดทาง ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตหมดระหว่างทาง รวมถึงมีไฟอ่านหนังสือส่วนตัวและจอแสดงผลข้อมูลการเดินทางดิจิทัล แสดงสถานีถัดไปความเร็วของขบวนและเวลาที่เหลือในการเดินทาง ห้องน้ำก็เป็นอีกจุดที่เปลี่ยนไปมาก พื้นที่สะอาดมีการแยกส่วนเปียกและแห้งอย่างชัดเจน พร้อมน้ำอุ่นในห้องอาบน้ำให้ผู้โดยสารได้ใช้งานแม้ในขบวนรถไฟ บริการอาหารและเครื่องดื่มก็มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งอาหารไทยจานร้อนข้าวกล่องคุณภาพดี และเครื่องดื่มที่สามารถสั่งล่วงหน้าหรือสั่งผ่านแอปพลิเคชันที่รองรับระบบของ SRT ได้ทันทีเพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ความเงียบสงบของขบวนรถไฟกลางคืนช่วยให้คุณพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ไม่มีเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์หรือการเคลื่อนไหวที่สั่นสะเทือนเหมือนในอดีต เทคโนโลยีช่วงล่างใหม่ของรถไฟชุดนี้ลดแรงสั่นสะเทือนลงอย่างเห็นได้ชัด หากคุณกำลังมองหาวิธีเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปเชียงใหม่หรือเส้นทางระยะไกลอื่นๆที่ไม่ต้องเหนื่อยขับรถไม่ต้องนั่งเครื่องบินให้วุ่นวาย การเลือกใช้ SRT Express ตู้นอนปรับอากาศชั้น 2 ปี 2025 จะเป็นอีกประสบการณ์ที่คุณจะต้องประทับใจแน่นอน นี่ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่มันคือการพักผ่อนอย่างแท้จริงบนรางเหล็กแห่งอนาคตของไทย ถ้าคุณยังไม่เคยลองต้องลอง แล้วคุณจะรู้ว่ารถไฟไทยในปี 2025 นั้นไปไกลลกว่าที่คุณคิด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ